สวัสดีค่ะ มีคนถามมาด้วยนะคะว่าอยากจะลงคลิปเรียวด้วยอะทำยังไง แต่ว่าเราไม่อยากจะให้เพื่อนที่อยู่ใน Facebook ของเราเนี่ย เห็นนะคะ ไม่อยากให้ใครที่เรารู้จักเห็นคนในครอบครัวเห็นนะคะ เพราะว่าอายนะคะ อยากจะสร้างตัวตนเนี่ยแหละนะคะ อายเพราะว่านะคะเพื่อนมาเพื่อนที่สนิทเนี่ยมาเห็นแล้วเขาจะมาทักท้วงหรือมาถามหรือว่ามาแซวให้เราได้เขินนะคะ วันนี้พี่ตีมีแนะนำนะคะ วิธีวิธีทำยังไงนะคะ ไม่ให้เพื่อนเราเห็นนะคะ เราจะต้องเปิดเพจนะคะ เป็นช่องของเราอีกช่องทางหนึ่งนะคะ พี่ตีจะสอนวิธีการสร้างเพจนะคะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ตีจะมาสอนวิธีการสร้างเพจนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะทำคลิปเรียวนะคะ แต่ว่าไม่ต้องการทำคลิปเรียวลงใน Facebook ส่วนตัวนะคะ ต้องการที่จะทำในเพจนะคะ เพราะว่าอายนะคะ ไม่ต้องการให้ครอบครัวหรือคนใกล้ชิดรวมทั้งเพื่อนนะคะ อยู่ในเฟซของเราเนี่ยมีเยอะเกินนะคะ ไม่ต้องการที่จะโพสต์ เพราะไม่อยากจะให้คนเหล่านี้ได้เห็นได้รู้จักนะคะ เริ่มจากการสร้างเพจนะคะ มาที่ Facebook ค่ะ
ตัวอย่างเป็นไฟล์นี้
ค่ะ เมื่อมาที่ Facebook ของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ มาที่ขีดสามขีดด้านบนค่ะ เห็นคำว่าเพจไหมคะ แตะเข้าไปค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นที่พี่ตีสร้างเพจไว้นะคะสำหรับขายของหรือเอ่อทำการโปรโมทสินค้าตัวอื่นนะคะ มาที่สร้างด้านบนนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ มาที่เริ่มกันเลยนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เมื่อเริ่มมาตรงนี้แล้วนะคะ เพจของคุณชื่ออะไรนะคะ ก่อนที่เราจะสร้างเพจเนี่ยให้คิดชื่อเพจไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างพี่ตีจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ชื่อเพจที่พี่ตีสร้างในวันนี้ก็คือ เอ่อ ต้องการที่จะโปรโมทสินค้าเนาะ ตั้งง่ายๆก่อนนะคะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะ ในที่นี้ก็เกี่ยวกับโปรโมทสินค้านะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะไปที่ถัดไปนะคะ ค่ะ ในที่นี้นะคะเลือกหมวดหมู่สินค้านะคะพี่ตีต้องการที่จะโปรโมทสินค้าแนวเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ ถ้าถ้าเราต้องการเป็นแนวอื่นเนี่ยเราก็สามารถพิมพ์ตรงนี้แล้วก็ search ค้นหาได้นะคะ แต่ในที่นี้พี่ตีต้องการโปรโมทแนวเกี่ยวกับสุขภาพและความงามนะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะ เมื่อมาตรงนี้แล้วนะคะ มาที่สร้างนะคะ กดคำว่าสร้างได้เลยค่ะ ค่ะ เข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถอธิบายนะคะ ว่าตัวเราเนี่ย เอ่อ ทำการสร้างเพจเนี่ยเป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ ต้องการที่จะมาแนะนำหรือว่ามา อ่า บอกต่อเกี่ยวกับอะไรคนที่เข้ามาดูในเพจของเรานะคะ ในที่นี้พี่ตีก็จะพิมพ์ว่า เออ ต้องการแนะนำสินค้า ต้องการ ประมาณนี้นะคะ พี่ตีก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนเนาะ แล้วก็เว็บไซต์นะคะ ถ้าเรามีหรือไม่ก็ถ้าไม่มีเว็บไซต์ เราก็เอาหน้า Facebook ของเรามาใส่ก็ได้นะคะ ที่เป็น อ่า ตรงหน้า Facebook นะคะ ในที่นี้ หรือไม่ก็ตรง ไอ ดี ไลน์ ของเราก็ได้นะคะ ไลน์ ที่เรามีอยู่นะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็อีเมลของเรานะคะ ถ้าเรามีนะคะ ก็ใส่ลงไป แล้วก็มือถือนะคะ มือถือที่เราใช้ในการสมัคร Facebook อะค่ะก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ ตำแหน่งที่อยู่นะคะ ใส่รายละเอียดตามนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็กดคำว่าถัดไปนะคะ ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็เดี๋ยวเรามาปรับเปลี่ยนทีหลังก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเรียบร้อยแล้วเนาะ ต้องการที่จะใส่ปกใส่รูปภาพนะคะ ตรงกลางนี่เราก็เลือกใส่รูปภาพของเรานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็ใส่ปกให้เรียบร้อยนะคะ ในที่นี้พี่ตีทำ ทำให้ดูตัวอย่างเนาะ ใส่ปกเป็นแนวนี้ก่อนก็ได้นะคะ หรือไม่เราก็สามารถปรับแต่งเองได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ใส่รูปเราก็ได้ หรือว่ารูปตัวสินค้าของเราก็ได้ หรือว่าโลโก้ของเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ตีให้ดูเป็นตัว ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ เราสามารถปรับแต่งเพจของเราได้เลยอะค่ะ ค่ะ ต่อไปก็กดคำว่าถัดไปนะคะ ค่ะ อันนี้เราข้ามไปก่อนนะคะ ค่ะ ก็ถ้าเราไม่ต้องการที่จะให้เพื่อนของเรามาเห็นในตอนนี้ เรายังไม่ต้องกดปุ่มเชิญนะคะ ไปที่ถัดไปเลยค่ะ ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแค่นี้เองเนาะ เราสามารถกลับมาปรับแต่งแก้ไขเพจของเราได้ตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือเพจของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ ค่ะ เขาก็จะมีแนะนำเนาะว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่นี้เองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือการสร้างเพจนะคะ เพื่อที่เราจะทำการโปรโมทสินค้าหรือว่าขายสินค้าของเราต่างหากนะคะ และนะคะ เมื่อเราต้องการที่จะลงคลิปเรียวนะคะ เราก็สามารถลงได้เลยนะคะ แต่ในตอนนี้คือเหมือนเราเข้ามาตรงนี้ก่อนนะคะ เข้ามาดูเนาะเห็นไหมคะ เอ่อ เราจะเข้ามาดูคลิปเรียวนะคะ ถ้าเราได้ลงคลิปเรียวไปแล้วเนี่ย มาตรงที่นะคะ เอ่อ เพิ่มเติมนะคะ แตะเข้าไปค่ะ แล้วก็มาที่เรียวนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะสร้างนะคะ ถ้าเรามีคลิปวิดีโอแล้วเนี่ย เราก็สามารถอัปโหลดได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวพี่ตีอัปโหลดให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ เอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อัปโหลดให้ดูนะคะ แล้วเราก็ใส่ รายละเอียดนะคะ แล้วก็โพสต์นะคะ อันนี้แหละก็คือเป็นขั้นตอนการลงคลิปเรียว แล้วก็การสร้างเพจนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยนะคะ ติดตรงไหนก็ทักสอบถามพี่ตีได้นะคะ ยินดีแบ่งปันเท่าที่พี่ตีมีประสบการณ์นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ